ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านขายเสื้อการ์ดมือสองนะครับ ที่ชลบุรี ตอนนี้เราแวะมามาเลือกเสื้อกันนี่ ผมถึงร้านแล้ว เสื้อเยอะมากครับ เสื้อเยอะมาก แล้วก็หลาย ๆ ตัวที่เดินดูเมื่อสักครู่นี้นะ สภาพยังใหม่ ๆ ทั้งนั้นเลย ผมมาเลือกได้แล้วนะครับ เป็นเสื้อแบรนด์ที่ เป็นเจ้าที่ผลิตให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้เขาดัด ตัวกาดที่ใส่กับกับตัวเราอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในร้านกันก่อน ดันด้นมานะครับ โอ้โห กว่าจะหาเจอร้านอยู่ลึกลับมาก แต่ว่าเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้สำหรับคนที่สนใจนะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้านว่าเป็นยังไง ไปไปดูกัน
อันนี้เนี่ยเขาขายอยู่ไอ้
นี่นะครับ บรรยากาศในร้านเสื้อผ้า เป็นร้านเสื้อการ์ดมือสองนะครับนี่
ปูเรียนเดี๋ยว
ดูแต่ละตัว
ขายน้ำบาทก็ไอ้ก็โกน อ่า บาทแล้วก็
เสื้อหลาย ๆ ตัวนี้ต้องเลือกนะครับ สภาพยังดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่อย่างดูอย่างตัวนี้
แต่ว่าคันเป็นแบบผมขายเนี่ยมันผมว่าแบบ
โอ้โหสุดยอด ลายสวยๆเพียบนะครับ นี่
ผมฟังอยู่ในลาซาด้าได้เลยนี่ที่ว่าเขาขายเนี่ย
นี่ตัวนี้ ลายสวยมาก แต่เสียดายนะผมใส่ไม่ได้เพราะตัวมันเล็กไปหน่อย นี่ นี่เป็นไง ราคาไม่แรงนะ หลัก ยังไม่ถึงพันเลย นะครับ ลองเลือกดูสภาพสวยๆเพียบเลย นี่ กาด อยู่ครบนะครับ อุปกรณ์ซิป กระดุมยังดีอยู่เลยนะ นี่
น้ำครับ
นี่นะครับ มาดูกัน ร้านมีสองโซนนะ แบบเต็มตัวก็มี นี่
มีเก้าปี เพราะว่าเราอยู่มาเซาอยู่นี่สี่ปี ก่อน เขาปลูกกระบองเพชรเขาปลูกไอ้
เป็นไง
ไอ้ย่างอันนี้ก็เลยเป็นมาอยู่ อันนี้มาขายเพราะว่าตอนแรกเสือไอ้ความมูลมาใส่นี่แหละอยากจะโชว์ว่าเฮ้ยกู สุดยอดนะ
โหตัวนี้เสียดาย ไซส์เล็กไปหน่อย
เขาปลาสวนยางเขาไปดีเพราะตายแล้วก็ ก็ให้ปลาร้าครับมันมีกระดูกซี่โครงนี่แหละ
อืม ลายสวยนะตัวนี้ ตัวเล็กไปหน่อย เสียดายตัวเล็กไปหน่อย แหม ใหม่กิฟนะสภาพดูก่อนนี่ สภาพใหม่เลยนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะ กาดยังอยู่ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมเลือกนะครับ ใหม่กริบ สำหรับกางเกงก็มีนะครับ เยอะมากหลายไซส์ หลายราคาลองมาดูกัน อุ้ย นี่ ราคาไม่แรงนะพันกว่าบาท สภาพกิ๊กมาก นี่ครับ ตัวนี้แบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สภาพกริบกริบ
ไปยืมตัวนี้มา ใส่แล้วหล่อเลยนะครับ นี่เสื้อเลือดเจ้าของอยู่แล้ว <laughs> นี่เข้ากับสีรถด้วย จะเที่ยวไหนต่อครับลูกพี่ จากกรุงเทพนะครับ มาจากกรุงเทพเลยนะครับ เพื่อมาซื้อเสื้อ ถูกจริงลดจริงนะฮะ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับผม เยี่ยมมาก